นาลุงพล มาแล้วจ้า นี่นะคะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ แม่ออฟ แม่สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เจอลุงพลมาลุงพลมาป่ะ
ฮะ
ลุงพลมาป่ะ
มาป้าแตนก็มาป้าแตนก็อยู่
มาเลยมาเลย อันนี้มาจากกำแพงเพชรนะ
ค่ะ คุณแม่สวัสดีนะคะยินดีต้อนรับค่ะ นี่นะคะมาถึงเออแม่โทรตั้งแต่เช้าเนาะ <laughs> นี่เสือ รอรอตลอดเลยแม่
สวัสดีครับยินดีต้อนรับ เสือพาไป ลุงพลป้าแตนมันยายสมอน
ขอบคุณค่ะแม่ขอบคุณ
นี่คนนี้อยากมาที่สุดเลยนะสามปีแล้
โอ้ ยคนนี้โทรตั้งแต่เช้าแม่
ว สามปีแล้วติดตามมา
ย่าขอเข้าห้องน้ำไปไหน นั่นค่ะมองไปก็เห็นนะแม่มองไปก็เห็นเลย
ป้าแตนมาจะรับ
อยู่ค่ะอยู่ค่ะ
จ้า
ห้องน้ำเชิญฝั่งนู้นนะคะ
เออป้าแตน
มีบายสีพวงมาลัยนะมี
อยู่ร้านกาแฟนะป้าแตนอยู่ร้านกาแฟค่ะ
ตรงนี้ก่อน
ใช่ค่ะลูกลุงพลก็อยู่ร้านกาแฟแม่ ไป
ห้องน้ำเชิญฝั่งนู้นเลยนะคะเชิญฝั่ง
เอ๊ะน้ำไปหน่อยไปทางไหน
ไปแม่ยายพาไป
เขาอยู่บ้านนะ
อยู่ค่ะมาเลยค่ะ
คุณลุงคุณป้าอยู่พอดีเลยค่ะ
มาเลยค่ะแม่ คุณป้าคะคุณลุงคะ เอฟ ซี มาจากกำแพงเพชรค่ะ มาแล้วมาจากกำแพงเพชร มาถึงแล้วนะคะ เอฟ ซี นะ
ดีนะเนี่ย ตีป้าแตนลุงพล
ทัวร์ลงนาลุงพลของจริงนะคะ เดี๋ยวให้ป้ามาถ่ายให้ป้าองค์ปู่ด้วยถึงจะได้สวย ให้ให้ป้าออกมากับคุณลุงป้ามา ให้ให้ป้าถ่ายหันหลังใส่นี่สวยค่ะ ป้า คุณแม่ถ่ายหันหลังทางนี้เลยค่ะจะได้องค์ปู่
จ้าเดี๋ยวจะขึ้นไปไหว้
ไม่ไม่ยืนถ่ายกับคุณป้าตรงนี้เลยค่ะ ตรงนี้เลยค่ะ
อ้าวไม่ค่ะจะถ่ายมา มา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  เจอพอดีด้วยเอาไป
สวัสดีค่ะไปเลยค่ะเข้าเข้าไปเข้าไปเลยค่ะ เข้าไปเลยค่ะ จะได้องค์ปู่ด้วยค่ะ ให้ถ่ายให้ไหมคะ
เฮ้ยหลังมึงนะ ใครจะถ่ายใครจะถ่ายถ่ายให้ใครจะถ่าย
โทรมาตั้งแต่เช้านะ
ใช่ก็ว่าไม่อยู่ไง
ก็อยู่ค่ะ บอกอยู่ว่าอยู่ เสือ มากล้องยายมาอีกเครื่องหนึ่ง โอ้ ช็อตเด็ดไม่ได้เดี๋ยวยายไปลงคลิปก่อน นะคะ ยายจะไปอัพคลิป ฮะ ฮะ เออเดี๋ยว
อยู่หน้าร้านไปเลย มีให้ครับผม ย่าย่า นะ เอฟ ซี น่ารักมากเลยนะหลายท่านก็บอกว่าติดตามมานะตั้งแต่นะปีแรกเลยนะฮะนี่ก็สามปีแล้วเนาะนะครับผม ยาย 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 มาจากในเมืองเลยเหรอครับ มาท่องเที่ยวกันหรือมา เสียตังค์กันมาเองเลย อยู่ไหนล่ะ สามวันสามวัน
ก็บอกแม่บอกว่าจะเปลี่ยนชุดมาต้อนรับ
ยายสมร
ใช่ค่ะ
หนูจะบอกอะไรให้มี เอฟ ซี ฝากบอกเดี๋ยวจะให้แต่งตัวมาต้อนรับคณะทัวร์โดยเฉพาะเพราะเลยใส่สี
ว่า บอกว่า
หาก่อนหาโทรศัพท์ก่อน
เขียวอย่างภาพเจหมอนน่ะ
อ่าโอเคค่ะ นี่นะคะ
วางไว้สาวปานจะทำอะไรเนี่ย
โอเคค่ะ
เปล่า จะให้ดู เอฟ ซี เห็นยายสมรถ่ายคลิปเมื่อเช้านี่แบบสวยมากเขาเลยขอภาพพี่สมร
โอเคได้ค่ะ
มาทำอย่างนี้น่ะยายสมรเนี่ย
เหรอ
นี่นี่เขามามาปรับนี่
อ๋อได้ค่ะ
สวยไหมนี่เขามาแต่ง
สวยค่ะ อ๋อได้ค่ะได้ค่ะ
นี่ เจ้าถ่ายรูปได้สวยมากเมื่อเช้านี่น่ะ
ขอบคุณค่ะ
จ้า
ขอบคุณนะคะ
เขาก็สวยด้วย
กล้องเขาสวยมั้งคะ
ตัวจริงก็สวย
เขาขอจากภาพรูปพี่สมรนี่แหละเวลาสมร
ใช่ค่ะ ที่ยายถ่ายเมื่อเช้าไง รู้ตั้งแต่
แต่เมื่อเช้าองค์ปู่สวยมากเลย
ตีห้าแล้วเพิ่นโทรมา
โอ้รู้แต่ตีห้าแล้ว
ใช่ค่ะ ติดต่อไลน์กันตลอด
ห้าจะมาเจ็ดโมง
ไม่เขาไปขึ้นเอ่อถ้ำอะไรนะถ้ำนาคาอยู่ เพิ่นไปถ้ำนาคาเพิ่งลงมาจากนาคา ตอนนี้ เอฟ ซี ก็ไปเข้าห้องน้ำ ดีใจมาก ดูนะ เอฟ ซี ตื่นเต้นไม่ตื่นเต้นแต่งตัวชุดนี้รอเลยนะคะ ให้เข้ากันกับรถ แต่งตัวเข้ากับรถเลย
ว่าจะให้ให้บันไดฉลองทำธันวาค่ะ เรียกว่าบริวารหน้าประจำเพราะว่าจะฉลองทีเดียววันที่สิบธันวา
นาคบริวารประจำวันเกิดครับ
เดี๋ยวช่างมาที่ยี่สิบแปดธันวาแล้ว
แปด
เริ่มทำเลย เมื่อวานก็ไปเที่ยวค่ะเมื่อวานก็ไปตรงไอ้น้ำตกถ้ำพระเนาะไปโครงการ
ผมไม่ได้ไปนั่ง
นะ
ผมไม่ได้ไปนั่ง
แค่มีหน่อยไปหาหมอเลย จะเรื่องไม่ดีพาแม่ไปหาหมอ ฝนไม่ตกเป็นข้าว
แล้วมามามาถูกเวลาด้วยนะครับที่มาแต่งออกมา
รถตู้คันเมื่อกี้ที่ว่าขอพรใช่ไหม กลับไปตรงนี้แหละค่ะพอดีหนูขี่มอเตอร์ไซค์ออกมาพอดีแกก็เลยจอดแล้วถอยออกมา พอดีป้ามาพอดีเลยอ่ะ
เข้ามา
ใช่ค่ะเป็นจังหวะ
พรุ่งนี้จะไปไหนอ่ะ
ฮะ
พรุ่งนี้ก็ยังไหน เอฟ ซี ก็หู้ไปก็หู้
ฮะไปไหน
นั่นแหละ
ถามไปพ่นแล้วป่ะ
เอฟ ซี เอฟ ซี บอกว่าพรุ่งนี้จะมาอยู่วันแบบ
ทุกคนแต่งตัวแบบว่าเต็มที่วันนี้ทำไมชิวๆเลย
เดี๋ยวเออ
วันอาทิตย์อะไรก็ได้
สวัสดีค่ะอยู่กับ
แล้วทำบันไดนี้หลายๆคนไม่อยู่ก็เลยอ่ะลุงก็ไม่อยู่ก็เลยไม่ทำ
จากกำแพงเพชร
โอ้มุมนี้สวย
ไม่ตื่นไม่ไม่อยู่อยู่แต่มันตื่นบ่ายสอง
บ้าหาว่าอะไร
สำลีนะคะ
ผมไปซื้อของ
แม่นบอก
โอ้ยพอจะพูดไปแลกน้ำกลน แต่ว่าไปคนละทาง
อ๋อลุงไปส่งแม่ชีใช่ไหม
เออ
แม่ชีมาจากไอ้
นนนน
นนท์ใช่ไหม
ใช่
มาตั้งแต่เมื่อวานแล้วคราวนี้ก็อยู่รอจนเมื่อเช้า อ๋อใช่ไหม
ไม่พอดี
สว่าง
รับคนแรก มารับคนที่สองเลยยกให้
แล้วรับ
ยกให้พี่อนุวัฒน์ค่ะ
รับทุกคนใช่ไหม
ใช่ค่ะ ยกให้พี่อนุวัฒน์
ก็ลุงบอกว่าลุงไปส่งแม่ชีแต่เช้านะเราบอกเงี้ยไปส่ง
ยูยูทูบเบอร์ไปสิบกว่าคนเลย
กินไม่นอน วัดมือวัดมือนอนโอ้จะเอา